ใครไม่มีแสงตามมาดู EP นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมารีวิวสีนีออนของ Tadee นะคะเริ่มต้นด้วยการลงรองพื้น base ของ Tadee ก่อนเลยนะคะ ซึ่งสีเซตนี้มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันค่ะ จะเป็นสีของ Tadee ทั้งหมดนะคะ สีแรกนะคะก็คือสีเหลืองนีออนค่ะ สีนีออนที่ดีนะคะ ดูจากตรงไหนนะคะ ตามมาดูค่ะ นี่เลยค่ะ จากการทาสีของสีเหลืองนีออนนะคะของ Tadee นะคะ จะเห็นได้ชัดว่าเนื้อสีไม่สะดุดนะคะ มีความ smooth นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีชมพูที่ทาอยู่ตอนนี้ค่ะ มีความเข้มของเนื้อนีออนนะคะ นูนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ปกติแล้วนะคะ พี่ๆช่างจะทราบกันดีว่าสีนีออนนะคะ บางประเภทนะคะ จะมีเนื้อบางมาก บางจนไม่เห็นแบบความเป็นนีออนเลยนะคะ แต่ว่า Tadee ของเรานะคะ สั่งผลิตแบบพิเศษนะคะ แจ้งกับทางโรงงานเลยว่า เราต้องการเพิ่มสีนะคะ ความเข้มของนีออนให้มากขึ้นนะคะ พี่ๆจะเห็นได้ชัดนะคะว่าการทาสีนีออนในคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบแรก 2 รอบนะคะ มันก็ยังคงความแบบ smooth มากๆเลยค่ะ สีเหลืองค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเนาะถ้าหากว่าไม่มีความ smooth ในตัวนะคะ มันจะมีความสะดุดแล้วก็จะมีแบบความลางๆของเนื้อสีค่ะ สีนีออนเซตนี้นะคะ ทั้ง 6 สีเลยค่ะ พี่ๆซื้อไปแล้วนะคะ บอกเลยใช้คุ้มจริงๆ เพราะว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบทาสีนีออนเข้มๆค่ะปกติถ้าเราทาสีนีออนเข้มนะคะ หลายๆ รอบนะคะ เนื้อสีจะพองขึ้นมา สีของ Tadee นะคะ มีคุณภาพมากๆ เพราะว่าเรา test มาแล้วนะคะ ทาหลายรอบนะคะ ไม่พองเลยเนื้อแบบเรียบเนียนกริบนะคะ smooth บ้านไหนนะคะ ต้องการเช็คว่าสีนีออนมีคุณภาพหรือไม่ให้ดูตอนอบได้เลยสีมันจะดึงขึ้นมาแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ นี่คือสี Tadee หลังอบแล้วนะคะ เรามาเช็คเนื้อสีนะคะ ไม่พองไม่บวมเลยค่ะ เลิศปะนี่จัดไปเลยจ้า6สีนัวๆส่วนขาดไม่ได้นะคะก็คือ top นะคะ ตัวโปรดของแอดเลยเป็น top เงานะคะ ใช้แบบฟินเวอร์นะตามไปดูกันนะคะ หลังที่ top แล้วนะคะ เนื้อสีจะเป็นยังไงแด้แด้นี่เลยค่ะ Tadee นะคะ สีนีออนทั้ง 6 เฉดสีค่ะ จึ้งเลยวุบ